สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ The Rainy of Thailand นะครับ ก็วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศวันที่ 8 และ 9 ตุลาคมนะครับผม ก็ในภาพนะครับ เป็นการคาดหมายฝนนะครับ ต่างจากค่าปกติเนาะ ก็นะครับ อันนี้เป็นคาดหมายของแบบจำลอง ECMWF นะครับ ในวันจันทร์ที่ 7 และวันจันทร์ถึงวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมนะครับ ปี 2567 นั่นเอง ก็ในแผนภาพนะครับ เราจะเห็นว่าสีส้มเนี่ยปกคลุมประเทศไทยตอนบนทั้งหมดนะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยจะปกคลุมภาคใต้ลงมานะครับผมทีเนี้ยจะอธิบายว่าสีส้มคืออะไรนะครับ สีส้มคืออัตราการตกของฝนเฉลี่ยค่าปกตินะครับ ซึ่งเขาเฉลี่ยเป็นอาทิตย์นะครับ ก็สีส้มนะครับต่ำกว่าปกติประมาณ 10 มิลลิเมตรถึง 60 มิลลิเมตรนะครับ โดยเฉพาะสีไหนเข้มๆเนี่ย อย่างสีส้มปกตินะครับ จะประมาณ 30-60 มิลลิเมตรติดลบเนาะ แต่ถ้าสีส้มมันอ่อนหน่อยก็ประมาณ 10-30 มิลลิเมตรครับ ก็ไทยตอนบนในอาทิตย์นี้นะครับ ฝนก็ยังจะคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ จนกระทั่งวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2567 นะครับสำหรับภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็จะมีฝนมากกว่าปกติถึง 30 และ 60 มิลลิเมตรเลยนะครับผม ก็มันเป็นคิวฝนของภาคใต้เนาะ เพราะเนื่องจากกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะครับ พัดปกคลุมภาคใต้ทะเลจีนใต้และอ่าวไทยนะครับทำให้ปริมาณฝนที่มาจากตัวลมเนี้ยมีความชื้นเยอะกว่าปกตินะครับทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เริ่มฤดูฝนของเขาเนี่ยเร็วกว่านะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าทางจีนเนี่ยลมหนาวดันแรงนะครับ แผ่ลงมาเร็วกว่าปกติ เกือบครึ่งเดือนเลยนะครับผม ซึ่งมันทำให้ใต้ตอนบนเนี่ยฝนลดลงไปในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่เราจำกันได้เนาะตกหนักทบเดียวแล้วก็หายไปเลยฝน ทิ้งไว้แต่ความแห้งแล้งนะครับผม โดยเฉพาะพี่น้องอีสานใต้เนาะก็อันนี้คือค่าเฉลี่ยวันจันทร์ที่ 7 ถึงจันทร์ที่ 14 นะครับและต่อมานะครับ อันนี้คือสัปดาห์ถัดไปนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม ปี 2517 นะครับ ถึงวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม ปี 2567 นะครับ เราก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยสีเขียวนะครับ ซึ่งสีเขียวเนี่ยมันเป็น อัตราฝนตกเฉลี่ยนะครับ เทียบกับค่าปกติ ไปในเชิงมากกว่าปกตินะครับผม ก็ในประเทศไทยตอนบนถึงตอนล่างเนี่ยอย่างภาคใต้เนี่ย ก็จะมีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ อยู่ที่ 30 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ ตรงไหนเข้มหน่อยก็จะมีตรงนั้นมากกว่า 60 มิลลิเมตรนะครับ เป็นไงบ้างครับฝน ในสัปดาห์ที่ 3 นะครับของเดือนตุลาคม 14-21 เนาะ ก็จะเห็นว่าประเทศไทยตอนบนมีฝนกลับมาตกเพิ่มขึ้นนะครับ จะจริงหรือไม่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูในแบบจำลองคร่าวๆนะครับผม ก็เป็นไปได้ว่า อีกสัปดาห์หนึ่งครับฝนจะเริ่มกลับมาตกเนาะ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมปี 2517 นะครับ จนถึงวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ ก็ โดยเฉลี่ยนะครับผม ประเทศไทยจะมีฝนตก เท่ากับค่าเฉลี่ยปกตินะครับผม แล้วก็จะมีมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึง ชุมพรนะครับผม ก็อาจจะเป็นการ พัดสอบกันของกระแสลมฝ่ายตะวันออกครับ ที่มาจากทางประเทศจีนส่วนหนึ่ง แล้วก็มาทางทะเลใต้ส่วนหนึ่งนะครับ มันมาพัดสอบกันบริเวณภาคใต้ตอนบนเนาะ ก็ คาดว่าปลายเดือนนี้ฝนอาจจะกลับมา ตกเหมือนปกติครับ ก็คือไทยตอนบนก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาว ส่วนภาคใต้ก็จะเริ่มหนักขึ้นนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปนะครับผม ก็ดูแล้วแนวโน้ม อาจจะมีฝนกลับมามากกว่าปกตินะครับ แต่ให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับผม ซึ่งจะเป็นสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมเลยครับ ส่วนสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนตุลาคม ฝนในไทยตอนบนเท่ากับค่าเฉลี่ยปกติทั้งหมดเลยครับ แต่ไงอย่างนั้นก็ต้องมารอดูใกล้ๆอีกทีนะครับ เพราะว่า มันยังไกลความจริงอีก ไปประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ค่อยมาติดตามกันครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับไปพยากรณ์ฝนประจำวันกันเลย ครับผมแล้วก็กลับมาที่โมเดลของ Windy นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาตรวจสอบฝนไทยตอนบนนะครับแป๊บหนึ่ง ซึ่งที่เขาบอกว่าฝนจะเริ่มกลับมาไทยตอนบนนะครับ แต่ว่า ก็ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ จนถึงวันที่ 14 เนาะ ก็ดูเท่าที่ดูในโมเดลแล้วเนี่ย ก็เป็นจริงนะครับ และภาคใต้ก็ยังมีฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้นะครับ เคลื่อนปกคลุมอ่าวไทยเนาะ ซึ่งมันทำให้วงรอบของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยสาดลมชื้นใส่อีสานตอนล่าง กลางตอนล่างตะวันออกและภาคใต้นะครับ ซึ่งมันแนวลมดังกล่าวเนี่ย มันทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็จะเน้นตอนล่างๆเนาะภาคใต้เงี้ยได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็หลังวันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มันทำให้ฝนแนวใต้ร่องเนี่ยดีขึ้นนะครับ ในวันที่ 15อย่างเงี้ยเห็นไหมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มกลับมาพัดแล้วนะครับ อันดามันและอ่าวไทยเนาะก็เป็นไปได้ว่าลมฤดูฝนก็ยังไม่สิ้นสุดการพัดนะครับ เขาจะกลับมาเร็วๆนี้นี่แหละ แล้วก็ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับจากทะเลจีนใต้ได้เคลื่อนที่เข้าปกคลุมประเทศไทยนะครับ ก็มันจะทำให้ฝนนั้นกลับมาตกมากขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ ในอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนตุลาคมเนาะเนี่ยครับ ชัดเจนเลย เนี่ยมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็มีการวนเป็นไซโคลนิกเนาะส่วนฝั่งอ่าวเบงกอลเนี่ยเขามีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับ ก็ประมาณนี้เนาะ confirm ได้ครับว่าฝนจะกลับมาไทยตอนบนแน่นอนเนี่ย 14 15 16 17 นะครับ แต่ช่วงนี้เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงจากจีนเนี่ยเขายังมาไม่เลิกเนาะมันทำให้ฝนเริ่มกลับมาตกบ้างแต่ยังไม่มากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูลมมรสุมประจำวันกันเลยครับผมเป็นไงบ้าง ก็ครับผมตัวลมมรสุมวันนี้ก็ยังเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทั้งหมดเนาะแล้วก็ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางนะครับ แล้วก็มีลมใต้นะครับ พัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างนะครับ บริเวณจังหวัดสตูลเนาะก็แนวลมดังกล่าวพัดสอบกันนะครับ บริเวณภาคใต้นะครับ วันนี้ร่องมรสุมลงไปลึกนะครับ อยู่บริเวณภาคใต้ตอนกลางเนาะเนื่องจากการกดของลมหนาวครับ แต่ว่าพอเข้าช่วงค่ำไปเนี่ยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีคงกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับ ยังคงกดจมประเทศไทยอยู่นะครับฝนในช่วงนี้ แล้วก็เริ่มวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ วันที่ 9มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มกลับมาพัดปกคลุมทะเลอันดามันอีกครั้งนะครับ แล้วก็พัดสอบกับแนวลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากจีนนะครับผม แล้วก็เริ่มมีการเหนี่ยวนำความชื้นของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าน่าจะเข้าปกคลุมร่องนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมารอดูกันอีกทีเนาะ เนี่ยครับ หย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ปกคลุมอยู่ในอ่าวไทยนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ผ่านภาคใต้ตอนกลางเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันมะรืนพรุ่งนี้นะครับ เราจะได้ทราบข้อมูลกัน แต่ทีนี้สำหรับวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย แน่นอนว่าลมหนาวเนี่ยยังปกคลุมไทยตอนบนทั้งหมดนะครับ แล้วก็เริ่มมีการพัดสอบของลมฝนแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าเขาถูกกลับมาพัด อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ครับผมอันนี้คือมรสุมฐานเมฆนะครับ โดยที่ลูกศรสีฟ้านะครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดมาจากประเทศจีนเนาะแล้วก็ ลูกศรสีเหลืองนะครับ เป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ในขณะนี้จะเริ่มกลับมาพัดปกคลุมทะเลอันดามันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตก กลับมามีฝนตกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็แนวลมประมาณนี้นะครับ ลม ฐานเมฆนะครับ โอเคครับ ก็กลับมาที่ตัวกระแสลมยอดเมฆนะครับ หรือลมระดับบนเนาะ ลม 500 วันนี้เป็นพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ปกคลุมประเทศไทย ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีกำลังอ่อนลงในวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็คาดว่า น่าจะไม่มีผลอะไรมากนะครับ แต่ในวันถัดมา ลมตะวันออกเฉียงใต้จะเริ่มกลับมาพัดปกคลุมนะครับผม ซึ่งมันยังไม่มีผลอะไรมากมายครับเอฟเฟกต์ลมบน แต่ว่ามีการพัดไซโคลนิก รู้สึกว่าเหมือนจะมีพัดไซโคลนิกปกคลุมภาคเหนือตอนบนเล็กน้อยนะครับ ในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือตอนบนอาจจะมีฝนกลับมาตกนะครับ วันที่ 9 เนี่ย เพราะว่ามีกระแสลมหมุนทวนเข็มเนาะ โอเค ก็โดยส่วนใหญ่ยังให้เป็น กระแสลมฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นลม เหมือนลมหนาวเลยนะครับผม ก็ครับผมพอเราเอากระแสลมล่างกับลมบนมาพัดนะครับ เราจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยนะครับ ไทยตอนบนเนี่ย ลมมันยังเป็นลมแห้งพัดสอบ พร้อมกันอยู่นะครับผม ในส่วนของภาคใต้เนี่ย เนื่องจากว่าลมมันเป็นลมหนาวด้วยเนาะ ฝนแนวฝนเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกันนะครับ ยกเว้นภาคใต้อันดามันครับอาจจะมีฝนสวนทางกันบ้างเนาะเนื่องจากว่าลมล่างเนี่ยเขายังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แต่ลมบนตีเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเนาะซึ่งมันจะตัดยอดเมฆกันนะครับผม ฝนอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่โมเดลฝนเฉลี่ยบ้างครับ ก็นะครับในวันนี้ตอนเช้านะครับ มีฝนโดยทั่วไปบริเวณทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานนี่เริ่มมีเมฆอึมครึมนะครับ แต่ฝนก็ยังไม่ เริ่มนะครับผม จากนั้นช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ กลับมามีฝนตกบริเวณ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างนะครับ ภาคใต้ทั้งหมดนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองได้เนาะ จากนั้นในช่วง 5 โมงนะครับ ก็ฝนปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ อีสานตอนล่างและภาคใต้นะครับ จากนั้นในช่วงดึกนะครับ ฝนก็ยังคงปกคลุมบริเวณอีสานทางด้านตะวันตกของภาคนะครับ ภาคใต้ตอนบนนะครับ ภาคกลางตอนล่าง และก็ภาคใต้ตอนกลางนะครับ เน้นเป็นฝั่งอันดามันเนาะ จากนั้นในช่วงเช้าครับ มีฝนปกคลุมโดยทั่วไปในทะเลอ่าวไทยนะครับ 9 โมงก็เช่นกันนะครับ 11 โมงของวันที่ 9 ก็เช่นกันครับ ก็มีฝนปกคลุมภาคใต้โดยทั่วไปนะครับ แล้วก็เวลา 15 นาฬิกานะครับ มีฝนตกบริเวณอีสานตอนล่าง ภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่าง และก็ภาคใต้นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ฝนลดลงไป แล้วก็ช่วงค่ำนะครับ ฝนยังปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนเนาะ แล้วก็ช่วงดึกนะครับ เที่ยงคืนพอดีฝนปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและภาคใต้ตอนบนโดยทั่วไปนะครับ โอเค ฝนก็มีประมาณนี้ครับผม เนื่องจากว่ากระแสลมยังพัดไปในสอดเขากันอยู่เนาะ แต่ว่าจะเริ่มกลับมาในคืนนี้ถึงคืนพรุ่งนี้นะครับ ฝนก็อดใจรอนะครับ ค่ำๆนี้ฝนจะกลับมาหนักเนาะเนี่ย ตามโมเดลนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูฝนสะสมรายวันกันเลยครับว่ามากน้อยเพียงเท่าใด ก็นะครับ คาดหมายสภาพอากาศนะครับ เนื่องจากประเทศไทยตอนบนนะครับ วันนี้ก็ยังมีลมหนาวปกคลุมนะครับผมในวันที่ 8 และ 9 ตุลาคมนะครับ ซึ่งฝนเนี่ยมันจะยังคงไม่มากเท่าไหร่นะครับในตอนบนนะครับ ก็ภาคเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ก็จะตกได้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับผม ก็เป็นฝนหย่อมๆเล็กๆอะครับ ไม่ได้มากมายอะไรเนาะ ภาคอีสานนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะตกทางตอนล่างของภาคนะครับ ก็อย่างจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนหนักในบางแห่งเนาะ ก็จะตกได้จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาครนะครับ และก็พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็จะตกในจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ติดทะเลทั้งหมดเลยเนาะ ก็จะมีฝนได้นะครับ ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่นะครับ มีฝนหนักบางแห่งนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนหนักได้บางแห่งเนาะ ก็จะตกได้จังหวัด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับผม ก็ดูๆแล้วส่วนมากฝนก็ยังอยู่ใต้ร่องนะครับ ตั้งแต่พื้นที่ภาคกลางตอนล่างลงไปจนถึงภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากเป็นการพัดของตัวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ก็อดใจอีกนิดนึงนะครับ ประมาณวันที่ 14 เป็นต้นไปครับ ฝนจะเริ่มกลับมาเยอะในทุกพื้นที่ของตอนบนนะครับผม ก็ไปดูพยากรณ์คลื่นลมในทะเลกันต่อเลยครับ โอเคครับ พยากรณ์คลื่นลมในทะเลนะครับผม วันนี้ทะเลอันดามันนะครับคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม ก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ส่วนฝั่งอ่าวไทยก็เช่นเดียวกันนะครับคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ในช่วงค่ำถึงดึกเนาะมันจะมีกลุ่มฝนก่อตัวในอ่าวไทยนะครับผม ก็สำหรับการคาดหมายสภาพอากาศแล้วก็ดูฝนล่วงหน้านะครับ The Rainy of Thailand ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ